สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็พบกับผมช่อง Gx2 นะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆผมตั้งใจจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปนอนห้างกันนะครับเป็นห้างกลางป่านะหรือว่าจะเรียกว่าห้างสมิงก็ได้เพราะว่า ห้างที่ผมจะไปวันนี้เนี่ยมันตั้งอยู่ในใจกลางป่าลึกมากๆนะครับแล้วก็ผมเคยพาพี่ๆไปนอนแล้วกลางคืนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีคนมาเรียกนะครับพี่ๆวันนี้ผมอยากจะพาพี่ๆกลับไปพิสูจน์ดูกันอีกครั้งนะครับว่า ไอคนที่มาเรียกเนี่ยมันใช่คนหรือว่าเสือสมิงหรือว่าเป็นสิ่งเร้นลับกันแน่นะพี่นะวันนี้เราก็มาลุ้นกันดูว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับ โอเคตอนนี้ผมได้เดินตามลำธารขึ้นมาเรื่อยๆนะพี่นะ ลำธารเส้นนี้นะครับผม นี่นะครับ โอเค คือตอนนี้ผมเดินมาเจอกับสิ่งก่อสร้างน่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์นะครับพี่ๆแต่ว่าอยู่ในใจกลางป่าลึกมากจริงๆตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาขนของมาสร้างกันได้ไงเดี๋ยวถ่ายให้พี่ๆดูกันข้างหน้านี้ นี่ครับพี่ๆไอ้นี้มันเหมือนเป็นปูนนะครับผม นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันมาอยู่ในใจกลางป่าลึกมากๆขนาดนี้ได้ไง นะคนสมัยก่อนเขาขนมาได้ยังไงนะครับ อันนี้มันเป็นแค่ ธารน้ำเล็กๆนะพี่นะมันจะตกเฉพาะช่วงฝนตกนะครับผม หน้าแล้งเนี่ยไม่มีนะครับ นี่พี่ เขากั้นอย่างนี้ เหมือนว่ามันเป็นฝายหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งพี่ ฮะพี่เพื่อนๆคิดว่าไง มันเคยเป็นฝายหรือว่าเคยเป็นบ้านคนอะไรมาก่อนหรือเปล่าตรงนี้ นะตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นแอ่งด้วยนะครับผม ไป น้ำนี่มันผุดขึ้นมาจากดินหรือเปล่า อ๋อน้ำมันไหลมาจาก ลำธารอุ้ยตกใจ ไหลมาจากลำธารนี้แหละ มันน่าจะซึมลงข้างล่างแล้วก็ไหลลงไปข้างล่าง โอเคเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ก่อนที่มันจะค่ำเราจะรีบเร่งเดินทางไปกันยังห้างนะครับผม รอบๆนี่ป่าทั้งนั้นเลยนะพี่นะ ไม่มีทางเดินเลยนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้คาดว่าเราใกล้จะถึงกันแล้วนะครับ วันนี้ผมตั้งใจเดินทาง เดินตามเส้นลำน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะพี่นะเลยต้องใส่รองเท้าแตะนะครับผม นะเพราะว่าใส่รองเท้าผ้าใบเนี่ย เดี๋ยวรองเท้าจะเปียก จริงๆมันมาได้2เส้นทางนะ แต่ว่าทางนี้มันลัด ไวกว่า โอเคเรามาถึงห้างแล้วครับพี่ๆ เดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนห้างกันเลยดีกว่านะพี่เดี๋ยวตอนนี้มัน5 โมงแล้วแหละเดี๋ยวมันจะมืดแล้วแหละผมไม่อยากอยู่ข้างล่างนานๆเพราะว่าวันนี้ผมมาคนเดียวไง นะเกิดเดี๋ยวเผื่อมีตัวอะไรมาฉุดกระชากผมไปอีกขึ้นไปอยู่ข้างบนปลอดภัยกว่า โอเค ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนห้างแล้วนะครับผม นะเดี๋ยวจะถ่ายข้างล่างให้พี่ๆดูกัน โอ้โหพี่ๆดูความสูงนะครับผม สูงมาก10 เมตรเกือบ20 เมตรพี่ โอ้ แล้วก็วันนี้ ฟ้ามันร้องเป็นช่วงๆนะพี่นะไม่มั่นใจว่าฝนจะตกหรือเปล่า บรรยากาศข้างบนนะครับผมคืนนี้เราก็จะนอนกันที่นี่ นู่นพี่เห็นไหมมีต้นมะพร้าวด้วย เหมือนว่าที่นี่เนี่ยมันจะเป็นไร่ร้างไร่ร้างเก่าของใครมาก่อนหรือเปล่านะครับผม เนอะอาจจะเป็นไปได้นะครับพี่ๆ เหงื่อแตกเลยครับพี่ๆฮะ เหงื่อแตกตั้งแต่ผมเดินตาม ลำห้วยมานะครับไอ้ห้วยเส้นนี้มันเพิ่งน้ำเพิ่งจะมีนะพี่นะปกติน้ำไม่มีเลย เนาะปกติแห้งมากผมไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยแต่ว่าฝนตกหนักหลายวันไงพี่นะน้ำมันก็เลยขึ้นนะครับผม แล้วก็ที่ผมสังเกตมันมีเหมือนสิ่งก่อสร้างด้วยพี่สิ่งก่อสร้างข้างๆน้ำอ่ะพี่ นะพี่เพื่อนๆคิดว่าอะไรมันเป็นฝายหรือเปล่า ถ้าฝายอ่ะผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับพี่ๆเป็นไปไม่ได้เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันตั้งอยู่ในใจกลางป่าลึกมันรกแล้วก็มันร้างมานานมากๆแล้วนะครับผม นะอาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะเป็นบ้านคนมาก่อนหรือเปล่า ใช่ไหม ที่นี่อาจจะเคยมีบ้านคนมาก่อนอาจจะเป็นหมู่บ้านเลยแหละพี่แต่เก่าแต่เดิมอ่ะ ใช่ นะถ้ามันเคยมีหมู่บ้านของคนมาก่อนก็แสดงว่า นั่นแหละมันก็ต้องมีสิ่งเร้นลับอ่ะพี่ต้องมีคนอ่ะ เนาะ คน โอเคผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน เนาะ โอเค เดี๋ยวผมนั่งพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะกินข้าววันนี้ผมห่อข้าวมาจากบ้านนะครับ นี่นะครับพี่ๆก็มีข้าวแล้วก็มีหมูหวานนะครับผม นะครับหมูหวานที่พ่อผมทำนะครับผมก็ตักใส่ข้าวเอามากินเลย ก็บรรยากาศดีนะครับพี่ๆกินข้าวในป่า ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยได้ยินเสียงนกร้องแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ครับพี่ๆคืนนี้เราจะมารอพิสูจน์กันดูว่า จะเจอใครมาเรียกอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับผม นะ ไอ้ครั้งที่แล้วที่ผมเคยมานอนที่นี่แล้วมีเหมือนผู้หญิงชราแก่ๆมาเรียกผมนะพี่นะ แล้ววันนั้นน่ะผมจำได้ว่าผมเดินลงไปผมปีนต้นไม้ลงไปหาเลย ใช่แล้วก็มันไม่ควรทำอ่ะพี่นะอันตรายมากๆนะครับผม นะยิ่งวันนี้ผมมาคนเดียวด้วยผมก็คงจะไม่ลงจากห้างแล้วนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม นะก็จะอยู่ข้างบนห้างแล้วก็จะถ่ายส่องไปให้พี่ๆเพื่อนๆดูกัน นะคืนนี้เรามาลุ้นกันดูครับพี่ๆ ก็ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับพี่ๆ6 โมงเย็นแล้วจริงๆอ่ะในป่าลึกอ่ะมันจะมืดไวนะครับผม นะแต่ว่าทีนี้ผมอยู่ที่สูงไงพี่ ที่สูงอ่ะใบไม้มันก็ไม่ได้รกไม่ได้ทึบเท่าไหร่มันก็ยังมันก็สว่างนะครับพี่ๆแต่ตอนนี้เวลา6 โมงละ ยุงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ นะเข้าป่าเนี่ยยากันยุงเนี่ยต้องพกมานะพี่นะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นไข้ป่าไข้มาลาเรียได้นะครับผม ใช่ บางคนเนี่ยเป็นไข้มาลาเรียเนี่ยตายก็มีเยอะนะครับผม นะเรื่องยุงเนี่ยเราประมาทไม่ได้เลยนะครับ ผมเนี่ยก็ฉีดยากันยุงไปเรียบร้อยแล้วนะพี่นะแต่ว่าก็รู้สึกว่ายุงเนี่ยมันก็ยังมาบินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกับผมเยอะเลย เนาะเดี๋ยวก็คืนนี้เรา มาพิสูจน์กันดูพี่ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับผม นะถ้ามีผู้หญิงแก่ๆมาเรียกเหมือนวันนั้นอีกก็ มันก็เป็นไปได้ยากอะพี่ที่กลางป่าเนี่ยมันจะมีผู้หญิงแก่ๆมาเรียกเราได้ เนาะถ้ามันไม่ใช่สิ่งลี้ลับไม่ใช่พวกผีป่า ไม่ใช่เสือสมิงอะไรเงี้ย มันจะมาได้ไงคนจะมาแกล้งไม่มีทาง นะกลางป่ากลางเขาคนมาแกล้งไม่กล้าแกล้งหรอกพี่ ถ้าจะเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นผีป่าสิ่งลี้ลับอะไรพวกเนี้ย นะก็น่าจะประมาณนี้แหละครับพี่ๆแต่ว่าเนี่ย มันไม่ได้ปรากฏตัวให้เราเห็นได้อย่างเดียวนะพี่นะไอ้พวกผีป่าอะไรเงี้ย มันสามารถสะกดจิตเราได้นะครับผม นะเผลอๆนอนอยู่เนี่ยมันสะกดเราเนี่ยให้ตื่นเนี่ยแล้วโดดลงห้างเนี่ย มันก็ทำได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าประมาทนะครับ โอเคก็หลังจากนี้ผมก็จะนอนพักผ่อนนะพี่นะเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนให้พี่ๆดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆอ่ะน่าก่อกองไฟมากเลยตรงเนี้ยสักกองหนึ่งอ่ะพี่ ตรงนี้น่าก่อกองไฟมากเลย กองเล็กๆอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก่อไม่ได้ก่อไม่ทันแล้วนะครับผมไม่เป็นไรครับ คือตอนนี้บรรยากาศ เงียบมากๆครับพี่ๆมันวังเวงขนลุกยังไงไม่รู้นะครับผม นะมันก็จะมีเสียงจิ้งหรีดเลไลนะครับ เดี๋ยวหาไฟฉายแป๊บนึง โอเค ต้องเช็คดูก่อนนะพี่นะมีงูอะไรหรือเปล่าบนต้นไม้เนี่ย เผลอๆเรานอนอยู่เนี่ยมันเลื้อยลงมาหาเรานะครับผม โอเค ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะพี่นะ นี่ข้าวผมก็กินไม่หมดนะครับผมเดี๋ยวดึกๆเอาไว้กินอีกทีหนึ่งแล้วกัน ก็ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มนะครับพี่ๆครับ มืดสนิทเลยนะครับผมตอนนี้ บรรยากาศก็อากาศเย็นนะครับผม นะเมื่อวานเนี่ยสงสัยฝนเพิ่งจะตกลงไปนะครับเพราะว่าพื้นห้างเนี่ยรู้สึกว่ามันจะแฉะๆนะรู้สึกว่ามันจะชื้นนะครับพี่ๆ สงสัยฝนเพิ่งจะตกไป แต่ก็โชคดีนะวันนี้ที่ฝนไม่ตกนะครับผมถ้าฝนตกนี้เปียกแน่นอน นะ ไม่รู้เสียงอะไรดังอยู่ข้างล่างห้างนะ ไม่มีอะไรนี่ เสียงมันดังมาจากในป่าตรงพุ่มฝั่งนู้นนะครับพี่ๆไม่รู้ว่ามีตัวอะไรมาแคะไม้มาทำอะไรหรือเปล่านะ ดังมากเลยเสียง โอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผมก็คงจะเข้านอนแล้วนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีอะไรผิดปกติ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันนะครับ <coughs> รู้สึกว่าหนังตาจะปิดนะครับผม ตอนนี้4 ทุ่มนะครับพี่ๆยุงเยอะมากเลย เหมือนมีเสียงคนคุยกันนะครับพี่ๆนะผมถึงลุกขึ้นมานะครับผม เปิดไฟลุกขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ผมก็เอาไฟฉายส่องๆไปแล้วนะพี่นะ ไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามีเสียงดังเหมือนไม่ใช่แค่คนเดียวนะ เหมือนหลายคนอะคุยกัน เสียงมันดังมาจากในป่าฝั่งนู้นนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวผมจะนอนต่อแล้วครับ เหมือนว่าตอนนี้จะมีเสียงอะไรเข้ามาใกล้ๆห้างนะครับ โอ้ยเฮ้ย มันตัวอะไรวะ ตัวอะไรไม่รู้ครับพี่ๆ หลังดำเมี่ยมเลยจ้ะ โอ้ย น่าจะไม่ใช่คนนะครับผม ฮะ ถ้าคนก็มาจากแอฟริกาแล้วแหละพี่ แต่บ้านผมไม่มีคนแอฟริกาแน่นอน ไอ้ที่พี่ๆเห็นอยู่ตอนนี้ไม่น่าจะใช่คนนะครับผม อาจจะเป็นอสุรกายหรือว่าผีป่าอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้โหย มาทำอะไรครับ ต้องการอะไร อุ้ย นุ่งโจงกระเบนด้วยครับพี่ๆ ทำไมดำเมี่ยมจังวะ ผมไม่เคยเจอคนแบบนี้เลยนะครับผม เขาหิวอะไรหรือเปล่าวะ เดี๋ยวมึงมากันกี่ตัววะ เขามาขออะไรกินหรือเปล่าครับพี่ๆ อยากได้อะไรครับ ผมมาดี ผมแค่มานอนห้างเฉยๆ กินข้าวไหม ไม่มีเชือก ถ้ามีเชือกจะหย่อนลงไปนะ ลองดู จะกินได้หรือเปล่า โห น่ากลัวว่ะ อยากเห็นหน้าตาว่ะ เป็นไงวะ น้าเป็นใครครับ ต้องการอะไร เหมือนจะเป็นผีป่านะพี่นะ ผีป่าอสุรกายนะครับ ผมเห็นสภาพแล้วผมนึกถึงอันนี้เลยทุมบาทเลย โอ้ในกล้องไม่เท่าไหร่นะพี่นะผมเห็นด้วยตาสดนี่คือแบบดำเมี่ยมมาก เหมือนอสุรกายอะไรสักอย่างหนึ่ง บุญใดที่ข้าพเจ้าเคยทำมา ทั้งในชาติที่แล้วและก็ในชาตินี้นะครับ ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับ อสุรกายตนนี้นะครับผมนะขออุทิศให้กับผีดวงวิญญาณตนนี้นะครับ ก็ขอให้เราต่างคนต่างอยู่อย่ามาเบียดเบียนกันเลยนะครับผม นะผมก็อยู่ของผมคุณก็อยู่ของคุณนะครับผม บุญที่ข้าพเจ้าเคยทำมาทั้งในอดีตชาติและในชาตินี้ข้าพเจ้าขออุทิศให้อสุรกายตัวนี้ครับ กลับไปอยู่ในถิ่นของมึงเถิด มึงกลับไปอยู่ในถิ่นของมึงเถิด อย่ามาวุ่นวายกันเลย ต่างคนต่างอยู่ พี่ฟังจากเสียงร้องนะครับผม ฟังจากเสียงร้องเหมือนว่าถูกทรมานมากนะครับ เมื่อกี้รีบกินข้าวใหญ่เลยดูที่ข้าวหมดเลยนะพี่นะ ข้าวหมดเลย จะไล่ยังไงให้กลับแล้วทีนี้พี่ เป็นเรื่องแล้วไงล่ะ ไม่ใช่มันนั่งเฝ้าผมอยู่ทั้งคืนอย่างเงี้ยผมไม่ได้นอนเลยนะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะเผื่อแม่งมีอะไรปีนแล้วแหละ โอเคไม่มีนะ นั่นรองเท้าผม แม่งยังไม่ไปอีกนะ กลับไปเถิดเราต่างคนต่างอยู่ กลับไป กลับไปเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เราต่างคนต่างอยู่เถิด กลับไปเถิด มึงมาทางไหนกลับไปทางนั้น กลับไป จะพูดยังไงดีวะเนี่ย บุญผมก็แผ่ให้แล้วนะครับพี่ๆ ผมไม่รู้ว่าจะทำทางไหนแล้วล่ะ แต่ว่าคงไม่ลงไปแน่นอนหรอก อันตราย กลับไป มาทางไหนกลับไปทางนั้นไป ไม่ได้นอนแล้วกูว่า โอ้ย ตอนนี้ผมระแวงมากเลยนะ กลับไป มาทางไหนกลับไปทางนั้น กลับไป มาทางไหนกลับไปทางนั้น นะมะนะโม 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 กลับไป มึงมาทางไหนกลับไปทางนั้น ไป มันพูดยากจังวะ กลับไป โอ้ย เป็นคนอื่นนี่สยองนะพี่นะ ถ้าไม่ได้ฝึกจิตไม่ได้ฝึกอะไรมานะครับผม โอ้โห นี่ถ้ามากันหลายๆคนนี่ตามกลับไปได้เลยนะ ตามกลับไปดูได้เลยนะว่าที่ยงที่อยู่มันเป็นยังไง กลับเข้าป่าไปฝั่งโน้นแล้วพี่ กลับเข้าป่าไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยวไอ้หม้อ ไอ้ถ้วยข้าวของผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยลงไปเอา นะ คืนนี้คงไม่ไหวแล้วแหละ มันวิ่งเข้าป่าไปไอ้ทางนู้นนะพี่นะทางนู้นผมจำได้เป็นทางที่ผมเดินมานะครับผม ใช่แล้วก็ถ้าถัดเลยน้ำไปตรงนู้นมันจะมีกับสิ่งก่อสร้างร้างพี่เห็นไหม ที่พี่ๆเห็นอยู่เมื่อกี้ไม่น่าจะใช่วิสัยของคนนะพี่นะวิสัยของคนโดยแท้ๆเนี่ย คุยกันรู้เรื่อง แต่อย่างนี้ไม่คุยแสดงว่าไม่ใช่คนแน่นอน กิ่งนี้มัน กิ่งนี้มันแก่แล้วเนี่ย กิ่งมะม่วงนะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับผม ไม่มีอะไรนะ มันต้องคอยดูตรงนี้แหละพี่เพราะตรงนี้มันเป็นจุดขึ้น นะตรงอื่นไม่เท่าไหร่หรอก โอ้ย โอเค เดี๋ยวเฝ้าดูกันต่อไป ไม่แน่มันอาจจะกลับมาอีก ก็สงสัยคืนนี้คงจะไม่ได้นอนกันแล้วนะครับพี่ๆนะคงนอนไม่หลับนะครับผม ไม่กล้านอนนะครับเพราะว่าระแวงนะครับพี่ๆไม่แน่ไอตัวที่ผมเห็นเมื่อกี้อาจจะกลับมาอีก นะพี่ๆช่วยสังเกตหน่อยมันคืออะไรไอที่ผมเจอเมื่อกี้ แต่ว่าหลักๆอ่ะไม่ใช่คนแน่นอน นะดูจากท่วงท่าการเดินแล้วก็น้ำเสียงแล้วก็ ลำตัวนะครับผม นะมันไม่ใช่วิสัยของคนแน่นอนถ้าคนอ่ะเขาจะมาเรียกมาคุยกับเรานะครับ นะ ลองช่วยกันคิดดูนะมันคือตัวอะไรกัน <coughs> นะสิ่งที่พี่ๆเห็นอยู่ตอนนี้มันคือเรื่องจริงนะครับผมนะคือเรื่องจริงคือสิ่งที่ผมได้พบได้เจอจริงในป่าตรงนี้นะพี่นะ แล้ววันนี้ผมมาแค่คนเดียวนะครับ โอเคก็ เฝ้าดูกันต่อไป ไม่ใช่มันกลับมาอีกรอบยกพวกมาทั้งขโยงนี่ <coughs> เหมือนไข้จะขึ้นเลยนะครับพี่ๆวันนี้ ก็ตอนนี้ 7 โมงเช้าแล้วนะครับพี่ๆครับ ผมก็ได้เก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะ ก็เตรียมตัวจะเดินทางกลับบ้านนะครับ แล้วก็พี่ๆครับ ผมมองลงไปข้างล่าง รู้สึกว่าไอ้กล่องข้าวของผมเนี่ยจะหายไปนะ พี่ดูดิ เห็นไหม ไม่มีแล้วนะครับผม ไอ้กล่องข้าวของผมที่ผมโยนลงไปให้กับไอ้ตัวเมื่อคืนที่มันเข้ามาหาผมเนี่ย มันหายไปอ่ะ จริงๆมันยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย ที่เมื่อคืนที่ผมมองลงไปอ่ะ แล้วก็เช้ามาผมมองลงไปดูอีกทีกล่องข้าวหายไป ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรมาหยิบไปมาเอาไปหรือเปล่า เนาะ ผมไม่มั่นใจนะพี่นะว่ามันคือผีอะไรกันแน่นะครับ ที่เมื่อคืนที่ผมเจอนะครับ อาจจะเป็นผีป่าอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าดูรูปร่าง ดูท่าทางดุ แล้วก็น่าสงสารมากนะครับพี่ๆนะ ผมคิดว่าผีตัวนี้น่าสงสารมาก ไม่ว่ามันจะเป็นผีอะไรก็ตามนะครับ ดูจากท่าทางการเดินแล้วก็เสียงร้องของมันนะพี่นะ โอเคครับผม ก็หลังจากนี้ผมก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับพี่ๆนะ รู้สึกว่าไข้ขึ้นนะครับผม เมื่อคืนเนี่ยฝนตกตอนสักตี 4 ตี 5 เนี่ยฝนตกนะครับพี่ๆ ดูพื้นห้างดิ มันแฉะเลย แฉะนิดนึงอะ โอเคครับผม ก็ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม ครับ ก็ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะพี่นะ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ